เนื้อหาสปอยหลุดของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง ในตอนนี้จะเป็นเรื่องราวหน้าปกที่คินามอนเขานั้นกำลังยื่นคำร้องบางอย่างไปถึงยามาโตะ และหลังจากนั้นเนื้อหาการต่อสู้ในภาคเอเคสมันก็จะเปิดเนื้อหามาด้วยเรื่องราวที่บอกนะว่าในตอนนี้นาสุโจโร่เขานั้นสามารถชนะเหล่าปาซิฟิต้าได้ทั้งหมด ส่วนทางด้านยอร์กหลังจากที่เธอนั้นได้เจอกับมาคัตมาเนี่ยหลังจากนั้นเธอนั้นก็ได้พามาคัตมาไปที่ห้องมอนิเตอร์และมาคัตมาเนี่ยก็ได้ทำลายสถานที่แห่งนั้นแต่ว่าการออกอากาศของเวกาพังเนี่ยมันก็ยังไม่หยุดแล้วก็ดำเนินต่อไป มาคัตมาก็เลยสังเกตเสียงบางอย่างที่ไม่ได้ดังตามมาหลังจากนั้น ส่วนทางด้านลูฟี่เขานั้นกำลังต่อสู้กับจูปิเตอร์และวาคิลี่แต่ว่าดูเหมือนลูฟี่เนี่ยเขานั้นจะได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ในครั้งนี้ ส่วนทางด้านบอนนี่นี่ก็ต่อสู้กับลาทาเรือที่พวกเขานั้นมาดักรอบอนนี่อยู่แต่ว่าที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยนั่นคือจู่ๆนาสุจูโร่นี่ก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขา และในตอนสุดท้ายมาคัดมาเนี่ยเขานั้นอยู่ที่พังเรคคอร์ดแล้วก็บอกนะว่านายนี่มันไม่มีโชคเลยนะเวกพังแต่ว่าจู่ๆในตอนนั้นมันก็มีบางอย่างปรากฏขึ้นมาดึงดูดสายตาของเขาโดยที่มาคัดมาเนี่ยก็ได้จ้องมองไปที่สิ่งนั้นแต่ว่าหลังจากนั้นเนื้อหาสปอยหลุดเนี่ยมันก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วก็ดูเหมือนว่าอาทิตย์หน้าวันพีซเนี่ยจะไม่งด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของสปอยหลุดในตอนนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ